สนับสนุนโดยอาหารเสริมบำรุงสายตาดีคูณ พลัส
จักสิยืนที่เหงาจักสิยังน้ำเขาบ่เนาะเกิดมาชาตินี่ เฮ้ยนั่งก็บ่ได้นั่ง ตื่นขึ้นมายังบ่เช้าหน้าบ่ทันล้าง อยู่จังสี่ล่ะจักว่าเป็นอีหยัง โอ้ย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  ชีวิตเอ้ย โอ้ยโตโตโต
ยายเจน
เออเอาไปจังไหนเราบาดนี่
เจ้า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 เป็นยังไงเป็น
โอ้
เป็นยังไง
จักเป็นจังไดข่อยตื่นมายังมื้อเช้าข่อยเลยเป็นจังไดบุข่อยว่าเป็นข่อยเป็นเบาหวานข่อยก็บ่ได้เป็น
เนี่ย
ข่อยติดเชื้อน้ำเจ้านี่แหละคันแม่นนั่น
ติดเชื้อยัง
เอาก็เป็นไข้นั่นดิ
ไข้ยัง
ไข้ลากสาดนี่ดิ
เอา
เจ้าบ่เห็นที่ข่อยย่างลากอยู่นี่บ่ได้นั่งเลย
เจ้าว่าคอย คอยยืนเบิ้งอยู่เนี่ยจะวดหลายรอบเลยเด้
นั่นแล้วแค่ที่จะเป็นไข้นางสาดอันนี้ไข้ลากสาดเป็นนี่แม่
โอ้ยภาคเหยียบมึงเอ้ยเขาเปลี่ยนนี่ยังก็จะเปลี่ยนน้ำเขา ถามเนี่ยอันขาอาการไข่ยังเสียมันกินกินข้าวแซ่บบ่
โอ้ยเขานี่บ่กินจะเทียก็ได้
เอาแล้ว
บ่อยากเลย
พวกข้าวต้มขนมกินได้บ่
ข้าวต้มขนมแห้งเลยเลยกินแล้วขมปากขมคอ
เจ้าฝ้าข่อยบ่ได้เอาอันนั้นมา
อันใด
ข่อยบ่ได้เอาอันนั้นมาข่อยปิดนี่ก่อน
โอ้โอ้อันแท่นแม็ก
อืมแท่นมาอืมเจ้าฝ้า
มูปิดกับปิดครับคุณบ่เห็นหอดหุงบัด
อืม
เอาตาออกมาดิ
ว่าเอาตาออกเขาก็ตายซะแล้วเนาะ
มันก็บ่มันเอาตาออกจากหน้า
ฮะ
มันสิบ่เห็นกัน
โอตี้
เออเจ้าฉันได้แม่
อืมอัน
มีแต่ดังเด้
อันผลไม้ก็กินบ่ได้
ผลไม้ก็กินบ่ได้
ขนมก็กินบ่ได้
ขนมก็ขมไรกินบ่ได้
ตายหน้าหมูนี่ได้จางปากบ่
โอ้ยปากแห้งจางน้ำลงไปดิว่ามันน้ำลายไก่กับบ่ทอ
โอ้ยพ่อกูอันอันอันเข้านี่ก็กินบ่ได้แม่นบ่
เขากินบ่ได้เลย
โอ้ยเหลือแห้งมันเราค่อยซื้อ เขาขาไม่ไม่ใช่ได้ติดมันแล้วก็ตับแล้วก็คอยว่าสิมาซอยสุยสามกิโลก็จะได้แก้เมื่อแล้ววะ
อย่าจะเอาไปแก้เมื่อ
ฮะ
มาหอดมองเราละ
คนหมองแกเลย
ไป
ไปยัง
ซอยจุ
เอาคือว่ากินเขากินยังไม่ได้สินะ
เอาก็กินเขากินยังบ่ได้ละจะว่ากินเนื้อได้อยู่
โอ้ยคันว่าจ้างปากกันซะมันสิกินได้เด้อนี่
ซอยจุ ซอยจุซอย ควงเม็ดเน่าเม็ด ถนัดมาก ไป
ว่าเลยแก แกฝากจำจำปันปอก
วิ่งขึ้นจากเราดิวันนี้
แล้วถามเนี่ยซุ้มมูเดซุ้มอบตไฟซุ้มยายเผิงไปถึงไหนเห็น
โอ้ยจะเป็นอีหยังนั่นก็ได้นั่งกูสู้อยู่
ฮะ
ถามเขาว่าอยากปากอยากเว่า
อยู่ไสล่ะตอน
หูนอยู่สวนทักผุน
บอกไปถามซุ้มอบตไฟเขายายเผิงด้วยจะลากไปไข่เศร้าเลยห่วย
โอ้ตี โอ้ยเศร้าแล้วสัน
ไม่
ไปซอยจุ นี่ดินั่งกูสู้อยู่นี่
ฮะ
นั่งกูสู้อยู่นี่เจ้าเบิ้งรถอาการของเรา
เอา มึง
แกว่าเป็นจังไดเลยนี่
เจ้าเจ้าเจ้านั่งเบิ้งอย่างเงี้ยอบต
โอ้นั่งเบิ่งผักบ่อยู่บ่เศร้า
พักบ่อยู่บ่เศร้าพะนะ
พักเองล่ะพักบ่อยู่บ่เศร้า
ผักก็แง่ง
โอ้ย มันบ่มันง่วงมันควายเพราะสิไปแย่งปานนั้นนี่น้ำหาน้ำไหลปานนั้น
บ่บ่แม่น <coughs> ข่อยเห็นเจ้าเหงาแล้วข่อยทุกข่อยบ่เห็นเจ้าไปทุกข่อยก็เลยมาถาม
อืม เออ อาการมันเป็นจังไดก่อนซุมือนี่ฮะ
เอา เป็นฮะเป็นหยังล่ะบาดเนี่ย เฮ้อ
ฮะ
เจ้าเป็นหยัง
มาเล่นน้ำได้เดี๋ยวมาเล่นน้ำได้เดี๋ยวนี้
ฮะ
ฮะ
ก็เลยนั่น
อันคือจังซี่สะเดคือเอา
โอ้ <coughs> เฮ้ยอย่าบ่ายดูหลาย
บายแล้วมันเป็นหยัง
โอ้ยกูเมีย
เป็นหยังนั่นเนี่ย
เป็นไข่เลย
ไข่ หยังเดี๋ยวนี้
ไข่จับสัน
เอา
โอ้ย
ผู้ใดจับผู้นั้น
มันแมนปานนั้นสิเด้อนี่
ผู้ใดจับกัน เอาจะลองจับมึงดู
บ่คือจังสมบูรณ์อยู่ซะดอก
ลา
เว้ย บ่เป็นตาแปดพูนจิเนี่ย
บ่บ่แม่นไวรัส
ยังเข้าใกล้ด้วยสัน
เออจะเข้าใกล้
โอ้ย
โอ้ยไข่อีหยัง
แล้วเป็น เป็นตารักษายากบ่เนี่ย
บ่ยากหรอก
กินข้าวแซ่บบ่
เฮ็ดจังได
กินข้าวก็ บ่แซ่บปานใดจางปากจางคอ
จางปากจางคอ
โอ้ย คันว่าแล้วมีแต่สิให้เด้
เอ ออันมากไม่มากอะไรกินได้บ่
บ่ได้
อืม
บ่ได้เอา
อีแม่ที่ฮู้จักบ่บ่ว่าค่อยๆ
โอ้ยมันมันใจหน่อยจ้านี่ไหม
อืมไข่พะนะ ไข่อีหยังเดี๋ยวนี้
บ่สบายดูล่ะ
เอาเป็นหยังคือสิบายดูบ่ได้
มันมีไอ้สัน
โอ้โห
มันเป็นปานนั้นที่เลยอบต
เออ
เอา
โอ้ยเนาะบ่
โอ้ไข่
ไข่
ทันเลย
อาการนี่เขาเรียกว่าไข่จับสันใหญ่
คันจับยำได้สั่นยำนั่น
เออ
เออ
ไข่จับสันโอ้
นั่น
เอาเนี่ย
ถึกหน่อยก็สั้นหน่อยถึกหลายก็สั้นเลย
บ่
โอ้ยอย่าบีตัวมันเนี่ยผู้ให้
โอ้ยยังไงเถอะแต่ได้ตนเนาะ
เอ๊ะเห็นเห็นยายเพิงบ่เห็น
พระเจ้าเพิ่งไปใส่
ว่ามันอยู่ข้างหลังบ้านมัน
เอา
เอา
เฮ็ดจังไดเนาะอาการนี่แม่
เห็นนางอยู่เสียกมันผูกข้อตายสิป่านนี้
เอา
บ่แม่น
อย่าบอกจังสั้นดิ
บ่แม่นคือวังหันนั่นนะ คอยนัดกับอันนี่ยายยายนี่วังหันว่าคอยซื้อเนื้อติดมันมาสามกิโลกับตับไม่ไหมเลยสิแค่พูดอะไรจะไปกินซอยฮะเนี่ย
อืม อืม แต่จังว่านี่แหละ
แต่ว่าขันสิ้นติดมันออมเทพักก็แห้งเลยนะแซ่บ
อ๋อ บ่
อืม
ไปสั่นปะปะปะ
ไป
เอาโอ้เศร้าสั้นแล้วบัดเนี่ย
เท่ากัน จะได้กินเขาเท่ากัน
โอ้ยภาคเดียวมึงเอ้ย
อุ้ย บ่ได้แท้อยากกิน แต่อยู่ทางไหนก่อน
อยู่หลังบ้านมัน
ไม่เสียพร้อม
เออ
ใช่ล่ะ
ไป
ไปไปไปถามมึงกันน่ะ
ยายพง ยายพง
ใช่ล่ะ
ไปได้ยินข่าวว่าเรากับบ่สำบายคือกันเด้
เออ
จะไป
อุ้ยจะว่าเป็นจังได
ยังมาไข่มาป่วยพร้อมกันบู้ชุ่มเจ้า
เอา สุเสียเราก็มานั่งอยู่โอนลนซ่านี่เด้
แล้วนี่ละบางคนนั่ง
ชั่วมือจักก็ไปใช้มือนี่มือว่านนี่ก็มาเห็นอยู่น้ำมูนี่ยายเพิ่ง
เอาจะไปเปิดหามันมันครบเลยนี่
เอาให้เพิ่งเนาะ
เพราะว่าคือจะคือจังว่านัดงานกันไว้แล้วซุ่มเจ้าก็บ่ส่งข่าวแล้วหรือ
ยัง ยา
ไม่เอา
ยายเบิ่งขาขาด
เฮ้ย
ขาดจังไหนเอ้ยเดี๋ยวนี้
เห็นเกือบข้างเดียวแสดงว่าข้างหนึ่งบนไม่เกือบใจ
เฮ้ยขาขาดยังไง
ขา ขาเราขาดแล้ว
เอาไว้มันเอาเสียกมาผูกโอดหล่นฟ้ามันเอามาเห็นอย่างน้อน
เฮ้ย ผู้ใด
ไอ้เพิ่ม
เอา โอ้
ใช่อ่ะ เอา
คุณ
ไปนั่งอย่างอยู่ทั้งนั้น
โอ้เบิดหลายบันเลยเนาะมันก็ขึ้นไปง่อยทั้งต้นไม้
มันโตแล้ววะที่
โอ้ยมันเป็นแต่อยู่ดอก
มันเป็นจะอยู่
ถามถามดีๆเผื่อเจ้าขึ้นไปยัง
เจ้าไปอย่าง
อืม
ฮะ
มันเป็นไข่
ใคร
ไข่จะได้ไปขึ้นต้นไม้ต้นไหลเพราะนั้น
โอ้ยบอกมาถือหรอก
ลงมาก่อนลงมาก่อน
โอ้
พ่อแม่นไข่ขอยคือเพิ่นขึ้นเพิ่นก็อยู่บ้านอยู่เฮียนกันตัว
อือ
เจ้าขึ้นไปยังสูงสูงกว่าล่ะ
โอ้ โอ้ยไข่แห้งเลย
ไข่
ไข่เอียงเลย
มันมันมันไข่คือมันมันหลอนนู่นนี่
ไข่ไข่
เป็นจังซั่นอยู่ที่เดียวนี้
ว้าวเพื่อนที่ซุ่มขึ้นเสาไฟฟ้าก็มีแต่ซุ่มนี่ตัว
โอ้ยบ่เคยบ่เคยไก่ยักเทียดอกทุ่มนั่น
บ่ไก่เองเนี่ย
บ่แม่นเจ้าจะไปคิดสั่นเด้อเจ้าจะคิดสั่น
อ่า
หมู่พวกเพื่อนฝูงกำลังถ่าอยู่นี่วงกำลังถ่าอยู่
แมน
ไอ้เอ้ยเจ้าสิเฮ็ดหยังลงไปเจ้าก็คือฮ้อนหน้าลูกหน้าเต้าเด้อ
แมนลงมาจ้า
โอ้ย
ลงมาคุยกันก่อน
ไม่ไผซอยข่อยได้ดอก
เอา
ว้ายเป็นแนวใดวันเถอะ
คันว่าไข่น่ะไข่เอียงสิไปแรงขึ้นต้นไม้ต้นไหลพ้น
ว่ากันไปใช้ก่อ
โอ
ก็สิ้มาเอิ้นไป
ไปงานห่วย
นี่ละหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนี่ละ
มัน มันกินข้าวกินน้ำนะบ่
โอ
โอ้ย้บ่ต้องมาถามดอกเรื่องมันน่ะนะข่อยห่วงแต่เจ้าเนี่ย
บ่ต้องมาห่วงบ่ต้องมาห่วง
เป็นจังได๋จะขึ้นไปสูงปานนั้น
มันเป็นหยังวันเถอะ
อาการไข้ข่อยบ่คือเก่า
ไข่แนวใด
จังได
ไข้ขึ้นสูง
ไข่ขึ้นสูง
อืม
เอา
ไข้ขึ้นสูงขึ้นได้ไปขึ้นกงใหม่จังซั่น
โอ้งงเลยงงเลยวัน
โอ้
คันไข้ขึ้นสูงธรรมดาต้องไปหาหมอแม่นบ่
เออ
อันนี้จังได๋จะไปขึ้นจักกงใหม่
อืม
ลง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 มาลง
คันสันที่ว่าไข้ขึ้นสูงตี
บ่ลงมา
ลงลง
โอ้ยลงบ่ได้ลงบ่ได้
ไปหยังล่ะ
อืม
ไข้ขึ้นสูง
ไข้บ่ทันไข้ยังบ่ทันลง
โอ้ไข่บนลง
ไข้บ่ลง
ไข่บนลงกินข้าวกินน้ำแซ่บอยู่บ่ล่ะ
โอ้ยอย่าบอกเรื่องกินอย่าบอกเรื่องกิน
เวลา
เห็นหวดเขาที่กะทิหัก
โอ้ย
โอ้แนวมันนี่มันเบียร์อาหารนะบ่
เบียร์อาหาร
โลกเบียอาหารเนาะ
กินน้ำได้น้ำกินได้บ่น้ำ
น้ำก็กินบ่ลง
จางปากบ่
จักจางจักเข้มกินหยังบ่ฮู้รสหัวซาดเลย
เนาะ
มากระเบากินได้บ่มากระเบา
พอกระเบาเบิดไปสามตัวแล้วบ่เศร้า
โอ้คนไข่นั่นนี่แล้วมันเป็นจังซั่นเด้อ
โอ้คนไข่ว่าได้ไข่กินข้าวกินน้ำมาได้
บ่อยากหยังเลยเดี๋ยวนี้บ่อยากอย่าอยากบ่อยาก
บ่แม่นจังหมากไม่หมากไหลหมาก มื้อนี้เจ้าก็กินบ่ได้ติ
บ่บ่บ่
พวกขนมข้าวต้มซาลาเปาซาลาเปาก็กินได้บ่
โอ้ยขนมข้าวต้มบ่ต้องเว้าเลยของหวานกินก็เข้ม
บักบักบักโม่เด้
บักโม่แฮงโม่จักเรื่องจักราวเลยคิดฮอดภาพบักโม่บอก
อืม
เอาเพิ่นว่าหั่น
เป็นแห้ง
ห้อยกระเสียแล้ว
โอ้เจ้าว่าเบียร์เป็นเบียร์อาหารแห้งติเฮ็ดจังได๋
โอ้ยไข้ขึ้นสูงแล้วบัดนี้
เอาว่ามันว่ามันไข่ย้อนลิงเขาสิงวะ
โอ้
บ่แม่นบ่แม่น
ยุ่งแล้วยุ่งแล้ว
โอ้ยเฮ้ยเชื่อเข้าไป
โอ้
ไว้จะสั่นกัน
อัน อันแม่อันเนื้อข่อยซื้อมาว่าหั่นสิบกิโลแม่เฮ็ดจังได๋หั่นน่ะมัน
เนื้อ เอาก็ที่สามคนเฮาตัวสางหล่นตัวเนี้ยไหม
ค่อยค่อยช่วยเด้อ
เนื้อหยัง
เออไม่ไม่เลยเนื้อไม่ไม่ข่อยซื้อเนื้อเนื้อซีดมันกับตับไม่ไม่
เดี๋ยวไม่เนี่ยสั้นเลย
เนื้อกับซีนอันเดียวกันบ่นี่
เอออันแมน
เนื้อสันก็มีติ
เออเครื่องในก็พร้อม
อุ้ยมัน
เบิดกาเราบ่กินเฮากากินสามคนตอนแล้ว
สามคนตลอด
เออแต่แล้วก็
เอา
กันเอาเอาให้หมูหมากาไก่ไปตัว
เออเลี้ยงอะไรก็
ผักหอมผักหอมเด้ผักหอมเด้
หอมกัน
ผักหอม
เตรียมมาเบิดแล้ว
ข่อยปลูกไว้แล้วข่อยปลูกไว้แล้วหอมข่อยนั่นน่ะ
เอาหอมไปนำ
ข้าวคั่วข่อยคั่วเมื่อวานนี่
เรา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 บ่มาดำเฮาหรอกฟังฟัง
ข้าวคั่วไม่ไหม้เด้ข่อยคั่วนั่นน่ะ
เราบ่
ข้าวคั่วไม่ไหม้ข้าวคั่วไม่ไหม้
เอา
เราเราบ่กินน้ำเฮาหรอก
ผู้ ผู้ป่วยก็ป่วยไป
โอ้ย โอ้ย
ผู้พ่อป่วยก็ดิกินด้วย
ไผว่าข่อยป่วยเลยนี่ เกือบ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 
นะ
เกือบ
เนี่ยเจ้าสิไปหยังเจ้าบ่ไข่ว่าสำบายอยู่
ข่อย บ่เป็นหยังเคียงข่อยไม่ไหม้นี่ข้าวคั่วกับคั่วไม่ไหม้เด้
เอาว่าหันคือจังว่า
บีบีแท้บ่บีแท้บ่โอ้
บีแท้
เดี๋ยวอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
ยมามา สิพากันซ่า
อย่าเฝ้า
ซ่าอยู่ใหญ่
คือว่าไข่ขึ้นสูง
ไข่ขึ้นสูงบ่เป็นหยังคันมีสิทธิ์ดิบ
แสดงว่าลงแล้ว
เดี๋ยวนี้ไข่ลงแล้วบ่
ลงลงแล้ว
ไข่รถแล้ว
ไป
ภาคมึงเอ
บีคม
้ยกูก็ว่ามันแนวอื่นแนวไก่
ดีขม ของแท้เลยดิ
คง
อาจารย์เอาไว้ใส่เนี่ย
เฮ้ยหอยอยู่ข้างต้นไม้รถ
โอ้ยบ้าสิครับเนี่ย
มามาเฮ้ยหมาข้ามดินแล้ว